โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมกิจกรรม โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพวกเราทุกคนมีความสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ โดยนักเรียนต้องนำบิลค่าไฟฟ้าเดือน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และเดือนสิงหาคม ส่งที่ครูประจำชั้น หรือครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
จากนั้นมีการชี้แจงการดำเนินกิจกรรมการประชุมของคุณครูในโรงเรียน รวมไปถึงการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้ทราบวัตถุประสงค์ของกิจกรรมและเกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ต่อมาโรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมการลดใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้ไปลดใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านได้แก่ การรณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ได้แก่ ในช่วงเวลาการเข้าแถวเคารพธงชาติ ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของโรงเรียน กิจกรรมโฮมรูมและบูรณาการในการเรียนการสอนในห้องเรียน จัดกิจกรรมค่ายอบรม นักเรียนแกนนำประหยัดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างเครือข่ายแกนนำนักเรียนในโรงเรียน โดยใช้ห้องเรียนสีเขียวเป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับความรู้และความสนุกสนาน ซึ่งนอกจากจะได้รับความรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังได้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย การจัดทำคลิปวิดีโอ อี แก Green Talk เรื่องหัวใจสีเขียวเพื่อโลกสีเขียว และ อี แก Green Learning Academy เรื่อง Green Seed Green World เผยแพร่ทาง YouTube AB SING STUDIO เพื่อประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน
จากกิจกรรมทั้งหมดทำให้ค่าไฟฟ้าของนักเรียนโรงเรียนเราลดไปร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ หน่วยพลังงานไฟฟ้าลดลง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกสิบเอ็ดจุดแปดห้า กิโลวัตต์ ค่าไฟฟ้าลดลง หกแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบจุดสองแปด บาท การปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า
พวกเราต้องขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี รวมถึงผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า
และที่ลืมไม่ได้พวกเราต้องกราบขอบพระคุณโครงการห้องเรียนสีเขียว การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนและจัดกิจกรรมดีๆในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
พวกเราขอเป็นพลังเล็กๆ เพื่อขับเคลื่อนการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าและสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ